คุณจะคิดอย่างไรหากนักท่องเที่ยวจีนมาไทยน้อยลงมาก แต่ชาวยุโรปมาเที่ยวไทยเยอะขึ้นแทน สถิติการท่องเที่ยวไทยยืนยันแล้วว่าคนจีนมาเที่ยวไทยน้อยลงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว นักท่องเที่ยวจีนลดลงไปถึง ห้าแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม คน เหลือ หนึ่งจุดหก ล้านคน ถูกชาวรัสเซียแซงเป็นนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของไทยเป็นที่เรียบร้อย แต่ตัวเลขนักท่องเที่ยวมาไทยกลับสูงขึ้น เพราะอยู่ที่ สามจุดห้า ล้านคน เพิ่มขึ้น สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว นักท่องเที่ยวจีนมาไทยน้อยลง แต่ทำไมภาพรวมการท่องเที่ยวดีกว่าเก่า เรื่องนี้มีคำตอบ หากมาดูชาติที่มาท่องเที่ยวไทยมากที่สุด ห้า อันดับแรกจะพบว่ามีแต่นักท่องเที่ยวจีนที่ลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนชาติอื่นคือรัสเซีย สหราชอาณาจักร เยอรมนี และอิสราเอลกลับเพิ่มขึ้นทั้งหมด คนรัสเซียมาไทย หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คนสหราชอาณาจักรมาไทย เก้าแสนหกหมื่นห้าพัน คน เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คนเยอรมนีมาไทย แปดแสนเจ็ดหมื่นสามพัน คน เพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงกับที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยย้ำมาหลายครั้งแล้วว่าคนจีนลดลงแต่คนชาติอื่นมาไทยมากขึ้น หากนักท่องเที่ยวจีนหายไปกว่า ห้าแสนห้าหมื่นหกพัน คนในไตรมาสแรก คนชาติอื่นโดยเฉพาะยุโรป ห้า อันดับแรกกลับมาไทยเพิ่มขึ้น รวมกัน เจ็ดแสนสี่หมื่น คน ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงมองว่านี่เป็นเรื่องดีมากกว่าข่าวร้าย เพราะกลุ่มตลาดระยะไกลและยุโรปของไทยฟื้นตัวดี และจะยั่งยืนกว่าการพึ่งพาแต่นักท่องเที่ยวจีน ส่วนนักท่องเที่ยวจีนที่ลดลง ไทยก็จะดำเนินโครงการสวัสดีหนีห่าว เชิญผู้ประกอบการทัวร์และ เค โอ แอล จีน มาสำรวจและโปรโมทการท่องเที่ยวไทย ตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมนี้ แล้วคุณล่ะ คิดอย่างไรกับเรื่องนี้